สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นม.3 ทุกๆคนแล้วก็กราบสวัสดีไปยังผู้ปกครองที่เข้ามาดู การเรียนออนไลน์ในวันนี้ด้วยครับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับ ในหัวข้อของวัสดุ ในชีวิตประจำวัน นะครับ สำหรับตัวชี้วัดในครั้งนี้ประกอบไปด้วยระบุสมบัติทางกายภาพและการใช้ประโยชน์วัสดุประเภทโพลิเมอร์เซรามิกวัสดุผสมโดยใช้ฐานเชิงประจักษ์และสารสนเทศนั่นเอง นะครับ เซรามิกคืออะไรนะครับเซรามิกคืออะไร เซรามิกคืออะไร อันนี้เราเคยเห็นไหม ชามตราไก่นะครับโดยเฉพาะร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ บางทีเราก็จะเห็นในรูปแบบของตัวกระถางนะครับ แก้วครับ ของที่ระลึกครับ ที่ ทำมาจากเซรามิก นะครับ เซรามิก เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าได้รับความนิยมมาตั้งแต่ในยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ สาเหตุเพราะว่า มันทนทานครับเหมาะกับการใช้งาน ทนความร้อนได้ดีครับ เครื่องปั้นเซรามิกเกิดจากภูมิปัญญาของคนในยุคก่อนนะครับ ใช้อะไรครับ ใช้แร่ครับใช้ดินขาวมาปั้นเป็นถ้วยชามนะครับแล้วก็ ใช้ความร้อนโดยการอบนะครับหรือการเผานะครับอุณหภูมิให้ได้ที่และถึงจะนำเป็นวัสดุ นำมาใช้นะครับแม้กระทั่ง โบราณในอดีตของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามสังคโลกก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถแบ่งประเภทของเซรามิกได้เป็น3ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน มีอะไรบ้างครับ ตัวที่1เลยครับผลิตภัณฑ์ earthenware ครับ เซรามิกประเภทนี้จะผลิตจากดินเหนียวขาวครับ แร่ดิน สีขาวนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับนิยมนำมาเคลือบให้มันวาวนะครับทึบแสงเช่นผลิตภัณฑ์บนโต๊ะอาหารและเซรามิกที่มีน้ำหนักเบาเป็นต้น ตัวที่2ครับ ผลิตภัณฑ์ stoneware ครับเป็นดินเผาที่ผลิตจากดินที่มีความทนไฟสูงหรืออาจมีหินผสมด้วยนะครับ มีเนื้อแน่นแข็งแกร่งทนกว่าตัวเมื่อกี้นะครับใช้ทำอะไรบ้างครับ ใช้ทำในกลุ่มของถ้วยจานชามโถเครื่องสังคโลกเห็นไหมครับมีถ้วยสังคโลกอีกแล้ว เน้นในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ ฉะนั้นน้ำหนักเนี่ยมันก็อาจจะหนัก กว่าตัวเมื่อกี้เพราะมีส่วนผสมของหินด้วย ผลิตภัณฑ์พอร์ซแลนครับ นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากแร่ดิน ขาวนะครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เซรามิกที่มีคุณภาพ ที่ดีที่สุดนะครับจาก3ประเภทเลยเพราะ แข็งแกร่ง นะครับการเคลือบมันก็จะมันวาวนะครับ ทนในเรื่องของความร้อนได้ดีด้วย นะครับ กิจกรรมในคำถามนี้นะครับ จะถามสั้นๆเลย แต่อยากจะได้ใจความมาก ให้นักเรียนเปิดหนังสือมาในหน้าที่ 118 นะครับ มีคำถามอยู่ 2 ข้อ รีบทำและรีบส่งนะครับ ย้ำเลยเพราะว่าวิทยาศาสตร์เป็นคาบแรก ฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งนักเรียนจะเข้ามาเรียนน้อยนะครับ และเช็คชื่อช้านะครับ เข้าใจว่าบางคนเนี่ยนอนตื่นสายเป็นหลัก ฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้ฝากด้วยนะครับ